โอ้โหแต่พริกกรอบมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนตำส้มตำวันนี้ Tian ได้ปลาร้าตัวนี้มาค่ะ ปลาร้าแม่อิพิม เป็นครั้งแรกของ Tian เลยที่ชิมปลาร้าตัวนี้ ปลาร้า โอ้โห เข้มข้นมาก เดี๋ยวจะลองชิมเปล่าๆดูว่ารสชาติเป็นยังไง หอมนะ กลิ่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ในความรู้สึกของ Tian นะ ชิมเปล่าๆดูสิ ไม่รู้ว่ากินเปล่าๆยังแบบ มีหวานปะแล่มปะแล่ม แล้วก็ รสชาตินงๆ มา มาเริ่มตำกันเลย แล้วก็มาชิมส้มตำว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ฉันใช้พริกแห้งนะวันนี้ พริกแห้ง ประมาณกำหนึ่ง กระเทียมกลีบหนึ่ง วันนี้ใส่ขิงไปด้วยนิดหน่อย ผงนัวตามชอบ อันนี้ไม่ได้มาสอนตำส้มตำนะ Tian จะมาชิมดูว่า ปลาร้าของเขารสชาติเป็นยังไง วันนี้จะใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย ก็จะใช้น้ำตาลธรรมดาด้วย สักนิดหน่อย ให้มัน balance กัน แล้วมา ขออนุญาตตำแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่อยากให้แบบเสียงมันดังไปถึงคนข้างล่าง โอ้โห แต่พริกกรอบมาก โอเค โอ้โห นี่ได้แล้วประมาณนี้ ละเอียดไป นั่นแหละแซ่บนัว มา เดี๋ยวมาปรุงรสกันเลย เมื่อกี้ใส่ผงชูรสน้ำตาลไปแล้ว ใส่น้ำปลา โอ้ยลืมถั่ว เฮ้ย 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 โอ้ย สงสัยที่แซ่บ ถั่วหมดพอดีใส่ทั้งหมดเลย เอ้าอีห่า ใส่ ปิดฝาผิดอัน หมดแล้ววันนี้ ตำถั่วนิดหน่อยให้มันแหลกๆพอมีรสชาติที่แบบแซ่บนัว โอเค ก็มาใส่มะเขือเทศ อันนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่นะ Tian มีแค่มะเขือเทศเชอรี่ แล้วก็เมื่อกี้ อันนี้แล้ว น้ำปลาแล้ว น้ำปลาร้ามาจ้า โอ้สีนัวมาก สีแบบ สีแบบเข้มข้นมาก สอง อ่ะ สามก่อน สามฝาก่อน สีนัวเข้มข้นเวอร์ แล้วก็จะบีบมะนาว อืม บีบมะนาว หอม น้ำปลาร้าโดนมะนาวไปแบบรสชาติก็จะแบบ เอ้ย น้ำปลาร้าโดนมะนาว มันก็จะแบบเพิ่มความหอมขึ้นมาอีก โหยนัว นัวมากอ่ะ เดี๋ยวชิมก่อน หืม อร่อยเลยอ่ะ อร่อย เพิ่มอีกนิดหน่อย แซ่บมาก หนึ่งช้อน แซ่บ อันนี้ไม่ได้อวยนางนะ คือน้ำปลาร้าของนางแซ่บจริง ตำแบบ ยังไงอะ มันเข้าเครื่องปรุงง่าย เดี๋ยวให้ดู ให้ดูความ ความนัว อืม อร่อยมากบอกเลย จริงๆปลาร้าตัวอื่นก็อร่อยนะ แต่อันนี้คือตำแล้วแบบปรุงง่าย ใส่แครอทลงไปแล้วนะ วันนี้แครอทนิดหน่อย แล้วก็มะละกอ เดี๋ยวจะใส่แค่นี้ก่อน ไม่ต้องเยอะ ปลาร้าของนางอร่อยนะ ตำแบบปรุงรสง่าย ปรุงรสง่าย คุณไปไหน แซ่บ อืม โอเค เสร็จแล้วฉันก็ตำส้มตำง่ายๆ ต้องวุ่นวาย แซ่บ นี่แซ่บ อร่อยจริงๆ ปลาร้าของนางตำแล้วแบบ ปรุงรสชาติง่ายมาก อันนี้เป็นรสชาติที่ Tian กินประจำนะ Tian ก็จะรู้แต่ก็คือแบบ เอออร่อย ปลาร้านางไม่เค็มนะ อร่อย ปลาร้าแม่อีพิมกินกับอะไรก็อร่อย เออ อร่อยจริง แซ่บ อืม สีสันนัวมาก อ่ะไหนอะ นัวมากจ้า ปลาร้าแม่อีพิมมาไกลถึงแคนาดา เสิร์ฟความแซ่บไกล โห นัวมาก นัวเวอร์ นี่ จัดจานให้มันดูสวยงาม แซ่บ แซ่บมากจ้า โอ้โห นัวมากอ่ะ ดูสีสัน ดูสีสันความนัว วันนี้มีขนมจีน ไข่ต้ม ผักนิดหน่อย แคบหมูนิดหน่อย มาทุกคนมากินด้วยกัน ปลาร้าของนางคือบอกเลยว่าตำแบบปรุงรสชาติง่ายมากๆ มันก็จะมีแบบตอนที่ชิมเปล่าๆ รสชาติแบบหวานปลายๆอ่ะ แต่ก็คือกลิ่นนัวนัวนัวเลยอ่ะ แล้วก็สีปลาร้าของนางคือตำแล้วสียังแบบ สีนัว คือแบบเออเนี่ย สีนัวแบบแซ่บ ปลาร้านางแซ่บ อร่อย อืม จัดจ้านมาก อืม แซ่บจริง อืม ปกติ Tian กินปลาร้าของอันนี้ ของตำมั่ว ตำมั่ว Tian ก็ว่าของเขาอร่อยแล้วนะ ปรุงง่าย คือแบบรสชาติแบบเราตำแบบกินยังไง คือแบบไม่เปลี่ยน รสชาติไม่เปลี่ยน อันนี้อร่อย อร่อย โอ้โห จี๊ดเลยอะ วันนี้ตำแบบจี๊ด อร่อย เข้มข้น บอกเลย แซ่บ ขนมจีนเหนียวนุ่ม ไม่ใช่ของอีพิมพ์นะ ของอี Tian นี่แหละ มาทุกคน อร่อยมาก แซ่บเวอร์อะ โอ้ย จิ้มน้ำปลาร้า อืม อืม อร่อยมาก นัว นัวสุด ไข่ไก่ ไข่ไก่เปลือกขาวนะ สีมันก็จะแบบ สีมันจะ อ่อนๆ แซ่บ อืม อร่อย สุดยอด ปลาร้าไอพิมพ์แซ่บ แต่ว่าไอ Tian ตำเผ็ดเกินไปวันนี้ ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเนาะ ส้มตำอ่ะ อืม โอเค ไปแล้วทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ